รีวิว Gaming Notebook สเปค Intel Core ไอ เก้า HX การ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ หน้าจอ สิบหก นิ้วที่แรงลื่นคุ้มค่า น่าซื้อสุดๆ สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong เนี่ยจะมารีวิวกับอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กเล่นเกมตัวจริงจาก MSI นะครับ อย่าง Crosshair 16 HX ตัวนี้เลย บอกเลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กเพื่อการเล่นเกมที่สเปคจัดเต็มด้วยชิปประมวลผล Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX ตัวท็อปตัวแรงเลย แม้ว่าอาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปที่ยังแรงลื่น ลื่นกว่า Core ไอ เจ็ด ลื่นกว่า Core ไอ ห้า อย่างแน่นอน การ์ดจอเองก็จะเป็น RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ที่ถือว่าเป็นตัวแรงนะครับ เบอร์ยอดนิยม พร้อมกับมีค่า ที จี พี เนี่ย วัตต์เต็มด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ หน้าจอเองก็เป็นขนาดที่เหมาะสมยุคใหม่กำลังดี สิบหก นิ้ว ความละเอียดเป็น Quad HD Plus Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบเขตสีระดับ ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ Perfect เลยก็ว่าได้ การเชื่อมต่ออื่นๆก็ถือว่าครบครันนะครับ แบตเตอรี่ก็ถือว่าความจุใหญ่ ฟีเจอร์ gaming ก็จะเต็มนะครับ ทั้งตัวคีย์บอร์ด อาร์ จี บี แบบ ยี่สิบสี่ โซน และมีเรื่องของระบบความร้อนนะครับ คุณบูทไฟทำให้เครื่องแรงแล้ว และยังทำงานได้อย่างลื่นไหลและประสิทธิภาพสูงอีกด้วย กับราคา ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสเปค ฟีเจอร์ ออปชั่น ดีไซน์ และความเป็น MSI ใครที่กำลังมองหานะครับโน้ตบุ๊ก gaming ที่สเปคประมาณนี้ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลย พามาดูสเปคเต็มๆนะครับของ MSI Crosshair 16 ในตัวนี้กันดีกว่า ซี พี ยู นะครับ ก็จะใช้เป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX ทำงานแบบ ยี่สิบสี่ Core สามสิบสอง thread นะครับ ทั้งตัว P Core E Core แล้วก็ แอล พี Core รองรับการทำแบบไฮบริดนะครับ Multitasking จะเอาไปเล่นเกมก็ดี หรือว่าทำงานก็ลื่นไหล หรือจะเอาไปประมวลผลหนักๆก็ตอบโจทย์ ที่ความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ด้วยกัน บอกเลยว่าถ้าใครคาดหวังนะ อยากได้โน้ตบุ๊กที่มีชิปประมวลผลแรงๆนะครับ รุ่นนี้ใช่เลย นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์พิเศษนะครับ เพื่อเพิ่มความแรงยิ่งขึ้นไปอีกจากทาง Intel ส่วนตัวการ์ดจอแยกนะครับ ก็จะเป็น RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ มีแรมการ์ดจอ แปด กิก แบบ G ดี ดี อาร์ หก นะครับ โดยมีค่า ที จี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ แบ่งเป็น base หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ แล้วก็ boost ไปอีก ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก gaming การ์ดจอเบอร์นี้ที่ได้วัตต์เต็มแบบไม่กักเลย ทำให้ได้ความแรงมากกว่าโน้ตบุ๊กที่ใช้การ์ดจอเบอร์เดียวกัน แต่ว่าวัตต์น้อยกว่านี้ ในส่วนของตัวแรมนะครับ หน่วยความจำจะได้เป็นขนาด สิบหก กิกะไบต์ แบบ แปดบวกแปด มาตรฐานเป็นแบบ ดี ดี อาร์ ห้า บัส ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งรองรับการอัปเกรดนะครับ สูงสุดเลยถึง เก้าสิบหก กิกะไบต์ อัพได้โคตรเยอะ ส่วนตัว เอส เอส ดี นะครับ ที่เก็บข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นแบบ เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี นะครับ Gen สี่ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ และมีอีก หนึ่ง สล็อตเป็น Gen ห้า รองรับการอัปเกรดได้ทันทีอีกด้วย หน้าจอนะครับก็จะเป็น Sizing สิบหก นิ้ว Ratio เป็น สิบหกต่อ สิบ ที่ความละเอียด Quad เอช ดี Plus สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ พิกเซล เรียกได้ว่าคมชัดกำลังดีเลยกับหน้าจอ Sizing นี้ โดยมี Refresh Rate นะครับ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ เล่นเกมก็ลื่นไหลนะครับ ทำงานก็สบายตา และยังมีค่าขอบเขตสีระดับ ดี ซี บี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย เอาไปทำงานสาย Creator แบบมืออาชีพ จอนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ก็จะเป็น Wi-Fi หก อี Bluetooth เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม และยังมาพร้อมกับตัวชุดโปรแกรม Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย ทำให้เราเองเนี่ยสามารถใช้งานโปรแกรม Word Excel PowerPoint ได้เลย ติดเครื่องไปยาวๆ แน่นอนว่ามาพร้อมกับตัว Windows สิบเอ็ด Home สามารถใช้งานได้ทันทีเลย การรับประกันเองก็จะเป็นแบบ สอง ปี หนึ่ง ปีแรกเป็นประกัน global หนึ่ง ปีหลังเป็นประกันเฉพาะประเทศไทย กับราคาล่าสุดอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเลยกับโน้ตบุ๊ก MSI รุ่นนี้ ต่อมาผมเองเนี่ยจะมาสรุปจุดเด่นให้ฟังกันจากที่ลองใช้งานมานะครับ บอกเลยว่าชอบหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวชิปประมวลผลตัว ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า ตัวนี้มันแรงมากนะครับ แรงสุดๆไปเลย ในการใช้งานทั่วไป ในการใช้งานหนักๆ ในการใช้งานแบบหลากหลาย ในการเล่นเกมไป ในการทำงานไปด้วย ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเป็นตระกูล Intel Core i นะ Core ไอ เก้า เบอร์นี้ดีสุด แล้วก็แรงที่สุดแล้ว ทั้งจากการทดสอบงานจริง แล้วก็จากการ benchmark ซึ่งมีผลต่อเนื่องนะครับ มันเลยทำให้เมื่อเล่นเกมแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊ก gaming ที่ใช้การ์ดจอเบอร์เดียวกัน แต่ว่าตัวนี้เป็น Core ไอ เก้า HX ตัวนี้จะได้ความแรงที่มากกว่า ต่อมาก็จะเป็นตัวการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอที่ดีเลย ในการเล่นเกมสามมิติแบบออนไลน์ แบบ Triple A หรือว่าจะเอาไปทำงานประมวลผลสามมิติก็ได้นะครับ โดยเข้าคู่กับ Core ไอ เก้า ตัวนี้เป็นอย่างดี ทำให้ภาพรวมนะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming การ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ที่แรงสุดเลยก็ว่าได้นะตอนนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นของตัว แรม นะครับ แรมเดิมๆเนี่ยให้มา สิบหก กิกะไบต์ ก็อาจจะดูน้อยไปหน่อยเนาะ แต่เราเองเนี่ยก็สามารถอัพเพิ่มเติมได้ เราสามารถซื้อแรม สี่สิบแปด กิกะไบต์ สอง ตัวมาใส่ได้เลย อันนี้ถือว่าเหนือชั้นกว่าโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วไปนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยจะอัพได้สูงสุดอาจจะเป็น สามสิบสอง ใช่ไหมหรืออาจจะเป็นแค่ หกสิบสี่ ตัวเนี้ย เก้าสิบหก กิกะไบต์ ใจมากๆ ส่วนของ Storage เองนะครับ ก็ถือว่าอัพได้เยอะเช่นเดียวกัน เดิมๆให้มา หนึ่ง เทราไบต์ เป็น Gen สี่ และมีสล็อต Gen ห้า รองรับการใส่ได้ด้วย ซึ่งโดยปกติราคาเนี่ยนะครับเขาจะใส่มาเป็นแค่ Gen สี่ แต่ตัวนี้ให้มาเป็น Gen ห้า ตัวนี้ก็ถือว่าล้ำกว่านั่นเอง หน้าจอนะครับก็เป็นส่วนที่ผมชอบไม่แพ้กันเลย เป็นหน้าจอที่แบบ ไอ พี เอส เกรดสูงนะครับ จะเอาไปทำงาน จะเอาไปเล่นเกมดีทั้งหมดเลย สีสัน มุมมอง ขอบเขตสี ความลื่นไหล ขนาดที่ลงตัวกับคุณภาพที่เหมาะสม เรียกว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มราคาประมาณ ห้าหมื่น แล้วกันเนาะ จอเนี่ยดีมากๆ ต่อมาก็จะเป็นของตัวฟีเจอร์ gaming นะครับ คีย์บอร์ดก็แบบ gaming นะครับ รองรับการกดรัวๆได้ตามสไตล์ของ Gaming Notebook เลย และนะครับ มีไฟ อาร์ จี บี แบบ ยี่สิบสี่ โซน รองรับการ sync แบบ Mystic Light ด้วย เมื่อใช้เรื่องตัว Gaming Gear ของทาง MSI ทำให้ถ้าใครชอบปรับแต่งเนาะไฟ อาร์ จี บี นะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน ปกติแล้วอาจจะมี หนึ่ง โซนใช่ไหมอาจจะมี สาม โซน สี่ โซน ตัวนี้ ยี่สิบสี่ โซน ซึ่งเมื่อดูจากตานะครับ บอกเลยว่ามันสวยงามมาก และยังมีเรื่องของตัวปุ่ม ดับเบิลยู เอส ดี ที่โปร่งแสง ปุ่มทิศทางที่โปร่งแสง ปุ่ม power ที่โปร่งแสงเนี่ย เสริมความโดดเด่นของตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็จากการที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปคแรงจัดเต็มนะครับ ระบบความร้อนเนี่ยก็สำคัญนะครับ Cooler Boost ไฟ เวอร์ชันใหม่นะครับ ที่มีheat pipe พาดผ่านหลากหลายเลย แล้วก็มีพัดลมขนาดใหญ่ มีการ flow ที่ดีนะครับ ดูอากาศเย็นนะครับ เข้าไปแล้วก็เป่าลมออกหลายทางด้วยกันทำให้ในการใช้งานจริง เครื่องเนี่ยเสถียรภาพสูง ไม่มีอาการหน่วงหรือว่ากระตุกใดๆเลย เมื่อเราใช้งานแบบ full load เมื่อเราเล่นเกมแบบต่อเนื่องยาวนานสำหรับตัวดีไซน์ก็โดดเด่นนะครับ จากการที่เป็นตัว Crosshair Series นะครับ มันก็เป็นซีรีส์ที่เหนือชั้นกว่าในกลุ่มของตัวคาทานะใช่ไหมมันดูพรีเมียม ฝาหลังเป็นโลหะ มีลวดลายสวยงามประมาณหนึ่ง มีโลโก้ MSI แบบมันวาวอ่าภายในก็มีความโดดเด่น แล้วก็มีความล้ำลงตัวกับดีไซน์ภายนอกเป็นอย่างดี เรียกว่าถ้าใครคาดหวังเนาะอยากได้โน้ตบุ๊ก gaming ที่ดีไซน์โดดเด่น แต่ไม่มากไปไม่น้อยไป ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ และจากการทดสอบใช้งานจริงนะครับ ด้วยตัวแบตเตอรี่ความจุ เก้าสิบ วัตต์อาวแล้วก็ในการ manage power ของ MSI ได้ดีนะครับโน้ตบุ๊ก gaming สเปคแรงแบบนี้ สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้นานสุดถึง แปด ชั่วโมงครึ่งด้วยกัน ถือว่าแบตอึดใช้ได้เลยเมื่อเทียบกับความเป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปค ไอ เก้า การ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ และก็ส่วนอื่นที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวบานพับหน้าจอนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน และสามารถกางถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้กัน พอร์ตการเชื่อมต่อเองก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งนะครับ พอร์ต ยู เอส บี Type A Type C เอช ดี เอ็ม ไอ LAN แล้วก็ยังรองรับการเชื่อมต่อหน้าจอภายนอกได้ถึง สอง จอด้วยกันอีกด้วย ผ่านทางตัว ยู เอส บี Type C Full Function แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเอง ในส่วนของตัวข้อควรรู้ก่อนซื้อนะครับ ก็มีอยู่เล็กน้อยด้วยกันนะ ข้อแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวชิปประมวลผล โอเคแหละ มันเป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX ตัวแรงนะครับ ตัวท็อปด้วย แต่มันก็ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด อาจจะไม่ได้มี เอ็น พี ยู ช่วยประมวลผล เอ ไอ ใดๆนะครับ แต่บอกเลยว่าถ้าเน้นความแรงพลังดิบ ตัวนี้ก็ถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็น่าใช้อยู่ดี ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเว็บแคมนะครับ เว็บแคมเองนะครับมีมาเติมให้ก็ก็ดีนะครับ แต่ความละเอียดเนี่ยก็จะเป็นเพียง เจ็ดสองศูนย์ พี เท่านั้นเอง ก็ถือว่าความละเอียดน้อยไปหน่อย เมื่อเทียบเคียงกับโน้ตบุ๊ก gaming ในช่วงราคาประมาณนี้ และก็ส่วนที่ขาดไปที่ผมคิดว่าถ้ามีก็จะดีนะครับ หนึ่ง ก็คือ ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้า ซึ่งเป็นระบบ Biometric รุ่นนี้ไม่มีนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี มาให้ก็จริงนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ Thunderbolt สี่ ถ้าเป็น Thunderbolt สี่ ยังไงก็ดีกว่าสำหรับข้อควรรู้ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับ ก่อนพาไปดูการเล่นเกมนะครับ ขอพามาดูตัวซอฟต์แวร์ก่อนแล้วกันนะครับ กับ MSI Center เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ หน้าแรกเลยก็จะเป็น Hardware Monitoring นะครับ ดูว่า ซี พี ยู จี พี ยู เอส เอส ดี RAM เนี่ยทำงานอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็รอบพัดลมเป็นยังไงบ้าง อุณหภูมิเท่าไหร่บ้างนะครับ เรียกว่าดูรายละเอียดประมาณนึงเลยนะ อย่างเช่นอะไรนะครับ เราสามารถเห็นค่า จี พี ยู เอ ไอ Top ได้ด้วยนะอ่าและนะครับเราสามารถดูว่าพัดลมเนี่ยตอนนี้หมุนเท่าไหร่บ้างนะครับ หมุน สอง ตัวรอบเท่าไหร่นะครับ การส่งข้อมูลยังไงบ้างนะครับ ในส่วนนี้ ถัดมานะครับตัวฟีเจอร์เราพามาดูในส่วนของตัว User Studio นะครับ โหมดการใช้งานนะครับ เราจะปรับเป็นโหมด เอ ไอ Engine ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Extreme Performance นะครับ Balance หรือว่า Eco Silent ก็ได้นะครับ ก็เรียกว่าแล้วแต่การใช้งานแน่นอนถ้าเราเล่นเกมเราก็จะเป็น Extreme Performance นะครับ หรือถ้าใครคิดว่าขี้เกียจปรับโหมดมา เดี๋ยวทำงานเดี๋ยวเล่นเกมนะครับ ปรับเป็น เอ ไอ Engine ก็ได้เหมือนกันนะ สมมติถ้าใครจะเน้นไปพลังงานนะครับ ถอดอะแดปเตอร์ออกใช้งานนอกสถานที่ ปรับเป็น Eco Silent นะครับอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งเราสามารถเลือกเปิดปิด Master Switch ได้นะครับ ในส่วนนี้ถ้าเป็น Discrete Graphic Mode เนี่ยก็คือเปิด Master Switch ใช้งานการ์ดจอแยกเดียว หรือถ้าเป็น Hybrid ก็จะเป็นการสลับตามโปรแกรมนะครับ หรือถ้าเป็น Integrate Graphic Mode ก็คือบังคับใช้งานการ์ดจอ on chip อย่างเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ก็จะมีอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นการปรับไฟ อาร์ จี บี ที่ตัว Mystic Light นะครับ เป็นต้นเนาะ เราเองก็สามารถปรับได้หลากหลายนะครับ ตามการใช้งานของเรานะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนยังไง ในส่วนนี้นะเออก็เรียกว่ายืดหยุ่นประมาณหนึ่งในการปรับตั้งค่า ถัดมาก็จะเป็นตัว Support นะครับ และอัปเดตในการเช็คดูตัว Driver นะครับฮาร์ดแวร์นะครับหรือว่าตัวซอฟต์แวร์บางอย่างเนี่ยที่จะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองเนาะก็สามารถตรวจสอบได้ในส่วนนี้ง่ายๆเลย ถัดมาก็จะเป็น Member Center นะครับเราก็สามารถจอยได้แหละ เพื่อรับสวิตบางอย่างหรือว่าบริการหลังการขายนะครับ อื่นๆก็จะเป็นพวก Setting และสามารถปรับเป็น Dark Mode Light Mode ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลย หรือว่าจะเลือกเปิดพร้อมกับตัวเครื่องก็ได้นะครับในส่วนนี้ แน่นอนถ้าเล่นเกมผมขอปรับเป็น Extreme Performance ก่อนก็แล้วกันเนาะ ทดสอบนะครับเล่นเกม พับจี นะครับผมเองก็ปรับกราฟิกสุดหมดทุกอย่างนะครับเป็นแบบ Ultra Resolution ก็เป็นแบบ Quad เอช ดี Plus นะครับตามในสีของตัวหน้าจอเลย frame rate ออกมานะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ บวก แปดสิบ ประมาณนี้แล้วแต่การ Rendering นะครับก็ถือว่าลื่นไหลแหละแต่ส่วนตัวนะสำหรับผมนะผมคิดว่าเกมนี้เราเองเนี่ยก็สามารถปรับ Resolution เนี่ยลงมา เป็นแบบ Full เอช ดี Plus ก็ได้จะได้เล่น frame rate ที่มันลื่นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันขอติดอาวุธสักหน่อยก่อนเผื่อ ต้องบวกนะครับ Setting นะครับ Advanced อ่ะไม่ใช่สิต้องเป็น Resolution นะครับผมปรับเป็นแบบ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณพันสองเนาะอืม frame rate เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ บวกนะครับถึง หนึ่งร้อย แหละถือว่าลื่นกว่าเดิมเลยนะและผมเองก็คิดว่ามันก็น่าจะลื่นได้มากกว่านี้อีกเนาะสำหรับเกมนี้ตอนนี้เฟรมก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บวกแล้วนะครับมัน gen เสร็จแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ โอ้จริงก็โอเคนะก็โอเคแหละแต่นั่นแหละลองดูลองดูมันจะไปได้ประมาณเท่าไหร่ถ้าเราปรับเป็นแบบประมาณ medium เมื่อกี้เห็นหลังไวๆนะขออนุญาตไปแอบก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวโดนสอยก่อนนะครับ Setting นะครับ Advanced ปรับเป็น Medium ผมเองก็คิดว่า Medium ภาพก็ยังสวยอยู่เลยอะแล้วก็ได้เฟรมมาที่ สองร้อย บวกลบอืมผมว่าประมาณเนี้ยกำลังเล่นลื่นไหลสบายตาแล้วก็เปิดตัว VSync ด้วยนะครับก็จะเป็น frame rate ที่มันนิ่งกว่านี้แหละเอ้ยใช้ได้อ่าเผื่อจังหวะบงจังหวะบวกนะครับเผื่อมันแบบมี frame drop เนี่ย จะได้เผื่อไว้หน่อยเหมือนจะเห็นนะครับเหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็น เอ๊ะเราไม่น่าจะเก่งขนาดนั้น น่าจะมีใครมากกว่านี้ด้วยที่เรามองไม่เห็นเขาโอเคโดยรวมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ทดสอบนะครับเล่นเกม Delta Force ก็เป็นการปรับสุดหมดทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งตัวกราฟิกแล้วก็ Resolution แน่นอนว่าเปิดตัว ดี แอล เอส เอส นะครับ frame rate ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ขอแอบก่อน หนึ่งร้อย บวกบวกกันแล้วกันนะชัวร์ๆเลยถือว่าลื่นมากๆนะครับดีมากๆเลยภาพสวยมากๆด้วยนะ Optimize มาดีมากๆนะครับในส่วนนี้โอเคคราวนี้ผมจะลองมาวัดตัวอุณหภูมิก่อนกันแล้วกันเนาะอุณหภูมิของตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ที่ร้อนสุดนะ สี่สิบห้าองศาเซลเซียส บริเวณตรงกลางของตัวเครื่องก็ถือว่าค่อนข้างเย็นนะครับแล้วก็ไม่รบกวนเลยในการเล่นเกมนะถือว่าเป็นในเกมที่ดีก็แล้วกันมันอาจจะไม่ได้เย็นมากแต่ก็ถือว่าไม่รบกวนนะครับในส่วนนี้และนะครับเมื่อเรานะครับ วัดเดซิเบลดู จะดังเท่าไหร่ตัวพัดลม ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เกือบเกือบห้าสิบนะครับ แต่เดี๋ยวลองก่อนลองก่อน Cooler Boost แบบจัดเต็ม ก็จะดังขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง เดซิเบลด้วยกัน ก็ถามว่าดังไหมเหรอ ดังแหละ ดังนะครับ ส่วนตัวคิดว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเปิด Cooler Boost ก็ได้นะ มันก็จะเงียบแล้วก็เหมาะสมในการเล่นมากกว่า แล้วก็ไม่รบกวนใครด้วย อาจจะเหมาะกับการเปิด Cooler Boost เนี่ยเมื่ออยู่คนเดียวนะครับ เออ อ่ะ โดยรวมของเกม Delta Force ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยไปดูกราฟเกมอื่นๆได้เลย ทุกเกมคือปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าอยากเล่นกว่านี้ก็สามารถปรับลงมาได้นะครับ พามาดูผลการ Benchmark ทดสอบกันนะครับ ขอเริ่มเลยจากตัว Cinebench เอ สาม นะครับ เพื่อดูพลังประมวลผลของตัว ซี พี ยู นะครับ Multi Core คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน Single Core ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้า คะแนน ก็ถือว่าแรงเลย สมกับเป็น Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX ถัดมานะครับกับการ Benchmark ด้วยตัว พี ซี Mark สิบ คะแนนอยู่ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน สูงมากนะครับ เมื่อเทียบเคียงกับโน้ตบุ๊ก gaming ที่ใช้สเปคประมาณนี้นะ แต่ว่าตัวนี้เป็น Core ไอ เก้า ไง ถัดมากับ ทรี ดี Mark นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ที่แรงมากเลย เพราะว่าแน่นอน เพราะว่า ซี พี ยู มันช่วยฉุดกระชากลากถูกันไปนะครับ ถัดมานะครับกับ เอส เอส ดี ความเร็วนะครับในการอ่านอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เขียนอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที โคตรแรงนะครับ โคตรเร็ว และนะครับเมื่อเราทดสอบต่อเนื่องยาวนาน Benchmark เล่นเกมดู YouTube ทุกๆอย่างเลยนะครับ อุณหภูมิทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ บวกลบ แต่เมื่อ Full Load นะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส สำหรับตัว ซี พี ยู ที่เป็น P-Core ส่วนตัวการ์ดจอนะครับ ร้อนสุดเลยจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ร้อนจนเกินไปนัก และตัวเครื่องเองก็ทำงานได้ดีนะครับ มันอาจจะไม่ได้เย็นนะ แต่ไม่ร้อนเกินไปจนกระทบต่อ performance แน่นอน และเมื่อเรานะครับลองทดสอบนะครับ ใช้งานดูว่าเครื่องนี้สามารถใช้แบตได้นานสุดเท่าไหร่นะครับ ด้วยการเปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ปิดไฟคีย์บอร์ด อาร์ จี บี ลดเสียง สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความสว่างหน้าจอเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถดู YouTube ได้นานประมาณ แปด ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีด้วยกัน ถือว่าแบตอึดใช้ได้เลย เพราะว่าแบตเตอรี่มันก้อนใหญ่ สุดท้ายนะครับ กับการทดสอบด้วยตัว Calibrate Display เอช แอล นะครับ ดู Color Gamut ขอบเขตสีนะครับ ค่าขอบเขตสีนะครับของตัว เอส อาร์ จี บี เนี่ยก็แบบเป็นร้อยกว่าเลยทีเดียว ส่วนตัว พี สาม นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหนือชั้นมากกว่า Panel ไอ พี เอส ปกตินั่นเอง ดีไซน์โดยรวมของ MSI Crosshair 16 HX ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็สวยงามแตกต่างจากโน้ตบุ๊ก gaming รุ่นอื่นนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเองเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่หนัก แล้วก็ไม่เบานะ อยู่ในเกณฑ์ปกติของโน้ตบุ๊ก gaming สเปคประมาณนี้ก็แล้วกัน โดยมีความบางสูงของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างบาง แต่ก็ไม่ได้บางเวอร์นะครับ ก็เหมาะสมแหละกับโน้ตบุ๊ก gaming สเปคที่มันแรงประมาณนี้เหมือนกัน ตัวเองนะครับเป็นสีสันแบบ Cosmo Grey นะครับ ฝาหลังก็เป็นโลหะนะครับ ที่เรียกว่าให้ความพรีเมียม แล้วก็ดูดีมากๆเลย มีโลโก้ MSI แบบมันวาวนะครับ แล้วก็มีเส้นสายแบบอารมณ์แบบดิจิตอลนะ มันวาว ติดตั้งเอาไว้อยู่ในส่วนนี้ ซึ่งจะเป็นแบบเลเซอร์ลงไปเลยนะครับ คือเป็นเป็นรอยลงไปเลย ไม่ใช่แค่ลายเท่านั้น ตัวพับเองนะครับก็จะเป็นแบบสองแกน แบบนี้นะ สามารถกางหน้าจอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ซึ่งก็บานพับมีความแข็งแรงทนทานใช้ได้เลย ในการเปิดด้วยมือเดียวก็ทำได้นะเห็นไหมถือว่า balancing ทำได้ดี ด้านในนะครับก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming หน้าจอ สิบหก นิ้วแบบผิวด้าน ขอบหน้าจอก็บางเฉียบเลยทั้ง สี่ ด้าน ด้านบนเองก็จะเป็นเว็บแคม มีมาสเตอร์ในการเลื่อนปิดเปิดได้แบบ manual นะแบบนี้ ไมโครโฟนซ้ายและขวา สอง ตัวตรงนี้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้ MSI อยู่ หนึ่ง จุดด้วยกัน ส่วนตัวด้านในนะครับก็จะมีการทำลวดลายเส้นสายที่ล้อไปกับตัวเครื่องภายนอกนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานแบบพลาสติกนะ คีย์บอร์ดเองก็จะเป็นแบบ อาร์ จี บี แบบ ยี่สิบสี่ โซนนะครับ ซึ่งก็จะเป็น Layout คีย์บอร์ดตามสไตล์ของ MSI Gaming Notebook ในยุคนี้แหละ มีปุ่ม Hotkey ด้านบนต่างๆนานาเนาะ มีปุ่ม Power นะครับแบบโปร่งแสงที่มีสถานะด้วย ถ้าเป็นสีส้มจะใช้งานการ์ดจอแยก ถ้าเป็นสีขาวจะใช้งานเป็นการ์ดจอ on chip ซึ่งตอนนี้ผมเปิด Mud Switch อยู่ บังคับใช้งานการ์ดจอแยกเดียวก็จะเป็นสีส้ม แม้ว่าผมจะถอดอะแดปเตอร์ก็ตามที โดยมีแป้น numpad นะครับบริเวณขวาสุดของตัวคีย์บอร์ด และปุ่มทิศทางเองนะครับ ก็จะมีความใหญ่โตใช้ได้เลยนะ มี hotkey ด้วยในการเปิดปิด crosshair ช่วยเล็งเป้า ในการเปิด cooler boost พัดลมรอบจัดก็สามารถปรับได้ตรงนี้เลย ถือว่าดีมากๆ ในการใช้งานจริงก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ด gaming อีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมชอบมากๆนะครับถัดลงมาก็จะเป็น touchpad นะครับ ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งแล้วกัน ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มเอาไว้นะครับ ซึ่งเราเองก็สามารถใช้งานแบบ multi gesture ได้ปกติแหละ คลิกซ้ายขวาได้ปกตินะครับ โดยชิ้นงานตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมีความยวบยาบนิดหน่อยสำหรับผมนะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แหละนะครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้น และปาล์มเล็กฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น badge นะครับ Intel Core ไอ เก้า แล้วก็ตัวการ์ดจอแยก RTX ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับบ่งบอกฟีเจอร์ต่างๆด้วยกัน ทั้งตัว Full Power จี พี ยู มี Mud Switch เป็น Cooler Boost ไฟ Wi-Fi หก อี เชื่อมต่อหน้าจอแยกได้หลากหลายระบบเสียงก็เป็น High Res และอื่นๆอีกมากมายนะครับพามาดูกันต่อที่ด้านล่างตัวเครื่องนะครับแหมดีไซน์แบบโอ้โหใช้ได้เลยเนาะเรื่องของเส้นสายนะครับมียางรองด้วยกันนะครับอยู่ สี่ จุดนะครับแต่ก็จะมีชิ้นงานยื่นออกมาด้วยนะครับในส่วนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะเออก็มีกลิ่นอายของโน้ตบุ๊ก gaming ตัวท็อปเหมือนกันเนาะลำโพงก็จะเป็นแบบสองสองตัวนะครับเสียงก็ดีเสียงก็ดังประมาณนึงเลยระบบเสียงก็เป็น dynamic ซึ่งเราเองก็สามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติมแล้วก็ขอบตัวเครื่องต่างๆนะครับขอเริ่มจากด้านหลังก่อนกันแล้วกันจะเห็นถึงตัวช่องทำร้อนนะครับแบบนี้เลยซ้ายและขวามองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นฟินเป็นสีเงินอ่า ด้านหลังเองเนี่ยก็จะเป็นช่องต่อ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง หนึ่งช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็ตัวช่องต่ออะแดปเตอร์นะครับหัวกลมปกติ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่องทำร้อน ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Full Function แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี Type A สามจุดสอง อีกหนึ่งช่อง แล้วก็ช่อง Reset แบตเตอรี่นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่องส่งไฟละไม ยู เอส บี Type A หนึ่งช่องนะครับแล้วก็ช่องทำร้อนสุดท้ายก็จะเป็น Kensington Lock นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ดีไซน์เนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ของ MSI เลยในซีรีส์ตัว Crosshair เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบดีไซน์นี้กันนะครับ ในการแกะฝาล่างเพื่ออัปเกรดหรือว่าทำสะอาดก็ทำได้ไม่ยากนะครับใช้ไขควงนะครับสี่แฉกไขออกมาเท่านั้นเองแต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ใช้การ์ดเนี่ยในการรูดออกนิดนึงเนาะเปิดมาแล้วนะครับก็จะเจอกับ heat pipe นะครับหลากหลายเส้นเลย พัดลมสองตัวขนาดใหญ่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยี Convertible Fly นั่นเองเป็นแบบ share pipe นะแบบนี้นะครับซึ่งในการใช้งานจริงเนาะพัดลม full load ก็จะมีเสียงดังประมาณหนึ่งนะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนตัวแรมจะมีแผ่นโลหะเนี่ย cover ปิดเอาไว้ด้วย ใส่มาแล้วนะครับแปดบวกแปดซึ่งเราเองเนี่ยก็สามารถใส่เพิ่มได้ในอนาคตนะครับจะเป็น สิบหกบวกสิบหก สามสิบสองบวกสามสิบสอง หรือว่า สี่สิบแปดบวกสี่สิบแปด ก็ได้นะครับต่อมาก็จะเป็น เอส เอส ดี นะครับความจุหนึ่งเทราไบต์ตรงนี้และมีสล็อตว่างอยู่ตัวนี้เป็นสล็อต Gen ห้านะครับมี Thermal Compound แปะเอาไว้ด้วยนะถ้าใครคิดว่าความจุหนึ่งเทไม่พอก็ใส่เพิ่มได้เลยนะครับถัดลงมาก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ความจุ เก้าสิบ วัตต์อาวถือว่าเป็นแบตที่ความจุสูงมากๆเลยเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊ก gaming ในช่วงราคาใกล้ๆกันนะลำโพงก็เป็นแบบจอยนะครับสามารถขยับได้ประมาณหนึ่ง driver ก็ใหญ่ประมาณหนึ่งโดยรวมแล้วนะครับภายในก็ถือว่างานดีงานพรีเมียมสมมติว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ช่วงราคาประมาณนี้เลย ทดสอบชั่งน้ำหนักเครื่องจริงนะครับจะเป็นอย่างไรอ่าอยู่ที่ สองจุดหก กิโลกรัมนิดๆก็ถือว่าหนักกว่าตามข้อมูลประมาณร้อยกรัมนะแล้วก็เมื่อชั่งรวมนะครับกับตัวอะแดปเตอร์สองร้อยสี่สิบวัตต์จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสาม กิโลกรัม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แหละ ไม่เบาแหละ แต่ก็ถือว่าพกพาได้สะดวกประมาณหนึ่งนะครับ สรุปปิดท้ายรีวิวกับ MSI Crosshair 16 HX ตัวนี้ครับ บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming อีกหนึ่งรุ่นในตลาดเลยนะครับ ที่น่าซื้อจากการที่เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ HX ตัวแรงตัวท็อป การ์ดจอเองก็เป็นเบอร์แรงนิยม RTX สี่หกศูนย์ ในส่วนของตัวแรมเนี่ยผมขอแนะนำว่าถ้าอัพได้ก็จะดี อาจจะถอดของเดิมออกก่อน แปด กิกะไบต์ และใส่ สิบหก กิกะไบต์ เข้ามาแทนที่รวมเป็น ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องเลยนะครับ ที่ประสิทธิภาพสูงรองรับการเล่นเกมได้เป็นอย่างดี หรือว่าในการทำงานแบบมืออาชีพก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะว่าหน้าจอเองก็ถือว่า perfect sizing resolution refresh rate color gamut ซึ่งปกติแล้วหน้าจอประมาณนี้มันจะอยู่ในโน้ตบุ๊ก gaming ที่ราคาสูงกว่านี้อีก อีกทั้งนะครับแบตเตอรี่ก็ยาวนาน ความร้อนก็ควบคุมได้ดี ไฟ อาร์ จี บี ตรงคีย์บอร์ดก็จัดเต็ม อาจจะมีข้อควรรู้อยู่บ้าง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แล้วก็เข้าใจได้ด้วยช่วงราคาประมาณนี้ เอาละครับก็จอนไปเพื่อนๆ มีความเห็นอะไรบ้างกับตัว MSI Crosshair 16 HX ตัวนี้ก็สามารถมาบอกกันได้เลยก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยสำหรับในคลิปนี้ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ